ค่ะ
พิมพ์เบ้ปากตอบ แล้วรับถุงหมามุ่ยกับกุญแจห้องมาอย่างไม่สบอารมณ์ หลังจากที่ลุงเหลืองเสร็จธุระกับพิมพ์และออกจากห้องไป พิมพ์ก็ทำท่าทางล้อเลียนลุงเหลืองด้วยอาการหมั่นไส้
ผีเผลอมีที่ไหน ไม่มีคนชอบฉันก็ไม่ตายหรอก ห้ามเลี้ยงสัตว์ฉันเลี้ยงไม่ผิดยันตรงนั้นห้ามแกะทุกคนต้องแก้เคล็ด ชิ บอกไม่กลัวผีแต่การกระทำยิ่งกว่ากลัวผีอีก ปากเสียแบบนี้ไงถึงไม่มีใครมาอยู่
พูดจบพิมพ์ก็หันไปมองยันต์ที่ติดไว้ที่หัวเตียง และด้วยความที่หมั่นไส้ลุงเหลืองเข้าเส้น เธอจึงลงมือทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่ลุงเหลืองบอก เธอเดินไปแกะยันต์ออก แล้วยัดมันลงในถุงหมามุ่ย ก่อนจะโยนถุงนั้นทิ้งออกนอกระเบียงไป
ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ
โดยหารู้ไม่ว่า สิ่งที่เธอได้กระทำลงไปกำลังจะ